สวัสดี FC อู่พีเอส ประดับยนต์แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมเป็นคันนี้นะคะ Hino JO7E 210 Common Rail Turbo เครื่อง 5 สูบนะคะ คันนี้ยังโสดนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ สีฟ้ามุกแจ่มๆเลยค่ะ ชุดแต่งสเปคอู่ประมาณนี้เลยนะคะ สเปคกระบะจะอยู่ที่3เมตร60นะคะ ดัม4ตันนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้ง2ลูกนะคะ มาดูเครื่องนะคะ สวยค่ะ เงาวิ้งเลย ช่องทางการออกรถกับทางอู่มี 3 ช่องทางนะคะ เงินสดไฟแนนซ์ธกสลูกค้าสะดวกช่องทางไหนมาจัดได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0879612202 สอบถามได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 6 เส้นเลยนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายเช็คให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ สนใจสอบถามได้เลยค่ะ ยังโสดนะคะ